พูดถึงในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค กันไปแล้วเรื่องของวัคซีนเราก็ยังคงรณรงค์แล้วก็พูดกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าให้ไปฉีดวัคซีนใครที่ยังไม่ได้รับการฉีดเลยแม้แต่เข็มเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องรีบไปฉีดกันแล้วหรือว่าใครฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองตอนนี้ก็รอในส่วนของการบูสต์เข็มที่สามอย่างที่โรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะตอนนี้ก็เปิดให้บริการแบบ walk in นะคะสำหรับประชาชนให้ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในเข็มที่สามวันนี้เปิดให้บริการเป็นวันแรกก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าไปรับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากค่ะ บรรยากาศที่โรงพยาบาลสวนปรุงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีประชาชนเดินทางมารับการฉีดวัคซีนค่ะเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สามจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุค่ะแล้วก็คนวัยทำงานโดยผู้รับวัคซีนสามารถเลือกฉีดวัคซีนได้ด้วยตัวเองนะคะทั้งไฟเซอร์เอสตราเซเนกาซึ่งผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนก็ให้ข้อมูลว่าการเปิดให้ประชาชน walk in เลือกประเภทวัคซีนได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามมารับวัคซีนได้เพื่อช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
โหเป็นการรอคอยที่ยิ่งกว่าอะไรค่ะ พอเขาประกาศแล้วก็พยายามเลือกที่ว่ามันมาสะดวกที่สุดอะนะคะ ใกล้บ้าน เพราะว่ามันก็มาสะดวกที่สุดอะค่ะ
ครับ สุดท้ายครับ เชิญชวนคนที่ฉีดไปสองเข็มแล้ว อยากจะมาฉีดเข็มสามเชิญชวนกันหน่อย
ใครฉีดสองเข็มมันต้องมาฉีดเข็มสามนะคะ เพราะว่ามันทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานสูงขึ้น แต่เราต้องดูว่าเราฉีดตามระยะเวลาหรือเปล่า ต้องเกินสามเดือน นะคะ เท่าที่มาเนี่ยก็มีคนแนะนำว่าต้องเกินสามเดือนกว่าก่อน เราถึงจะมาฉีดได้ค่ะ
ไอ้จริงๆแล้ว มันเป็นการป้องกันตัวเองเนาะถ้าถ้าเราไม่ติดเนี่ยครอบครัวก็ไม่ไม่มีปัญหาไปด้วยมันก็น่าจะดีนะ
ทั้งนี้นะครับที่โรงพยาบาลสวนปรุงได้มีการจัดสรรวัคซีนสำหรับผู้ที่ walk in วันนี้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ โดส แบ่งเป็นไฟเซอร์ สี่ร้อยห้าสิบ โดส และ แอสตราเซเนกา สามร้อย โดส ซึ่งจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มที่ สาม และเข็มที่ หนึ่ง แบบ walk in อีกครั้งในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ครับ
ก็ต้องคอยติดตามข้อมูลนะคะว่าจุดไหนตรงไหนที่เปิดให้บริการสำหรับการฉีดวัคซีนบ้าง
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะทั่วถึงนะแล้วก็มีการจัดเตรียมไว้ให้อย่างเพียง
ใช่ครับ